WBC จัดให้โดยล่าสุดนั้นสภามวยโลกหรือ WBC เตรียมมอบเข็มขัดเชิดชูเกียรติให้กับผู้ชนะในศึกล้มแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างไทสัน ฟิวรี่ซึ่งเป็นแชมป์โลก WBC ในรุ่นเฮฟวีเวทกับทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิคแชมป์โลก WBA WBO IBF IBO ในรุ่นเดียวกัน ซึ่งจะมอบเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่เป็นแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวท 4 สถาบันหลักคนแรกของโลก และจะเป็นครั้งแรกที่ทางสภามวยโลกหรือ WBC นำเอาตราสัญลักษณ์ขององค์กรมวยโลกอื่นๆ รวมเข้าไปอยู่ในหัวเข็มขัดเกียรติยศของทาง WBC อีกด้วยสำหรับการชกของมวยคู่นี้นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ ตามเวลาในท้องถิ่นที่ Kingdom Arena เมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเอง